Eagle double G.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึง cb500x คันนี้ว่า ทำอะไรไปกันบ้างราคาหมดกันไปเท่าไหร่แล้วคันนี้ มา เอาจากชุดหน้าเลยนะครับ ชิวหน้า มัสกิปเปอร์ตัวนี้ 5,200 นะครับปรับระดับขึ้นลงได้ ตัวต่อชิว 1,500 ต่ำลงมากาดกันไฟหน้า ตัวนี้ 2,200 ครับ มาต่อกันที่ปากนกปากนกตัวนี้ครับ ปากนกตัวนี้อยู่ที่ 5,900 ครับตัวนี้อยู่ที่ 5,900 ชุดไฟตัวนี้30 วัตต์ครับ 4,000 ตัวล่างตัวนี้ได้มาตอนนั้น 3,300 3,300 การ์ดแฮนด์ SW Motech พร้อมไฟ 8,400 นี่ คว่ำมาแล้วมีรอย กันล้มตัวนี้กีวีแท้ 7,000 อันนี้อัพไซส์ยางมานะครับ เป็นยางมัดพร้อมลุยของ V Rubber หน้าหลังเลย 3,000 ปลายๆน่าจะอยู่ราวๆ 3,900 ลิ้นต่อบังโคลน 900 กาบมะน้ำ 1,500 แตรคู่ อันนี้แตรเป็นของบอส 1,000 เดียวครับ กันแข้งล่าง อกไก่นี่เองเป็นเหล็ก 3,700 เริ่มไล่เลยนะครับ ตัวจับโทรศัพท์790 บาท อันนี้เป็นที่ชาร์จของชูก้าอันนี้ไม่มั่นใจราคาเพราะว่า ย้ายรถมา3คันและน่าจะอยู่ราวๆพันนิดๆยกเยื้องแฮนด์ นี่ยกเยื้องแฮนด์850 บาท นี่ ชุดหลังนะครับชุดหลังมีปี๊บอันนี้เป็นปี๊บของโลโบอันนี้อยู่ที่ 25,000 ท่ออันนี้ได้มา 4,000 กันดีดหลังอันนี้อยู่ที่ 2,800 ครับเดี๋ยวนะเหลืออะไรอีกบ้าง พักเท้าหนาม อันนี้เป็นของ CF เอามาแปลง ตอนนั้นได้มา700กว่าบาท750ตีนเป็ดมัสกิปเปอร์890 บาท ขาทั้งคู่ อันนี้รู้สึกจะได้มา 2,200 ครอบถังตัวนี้ 1,900 ครับ แหลกหลัง 2,500 อันนี้เสาวิทยุ สำหรับเดินทาง ชุดนี้อยู่ที่900ซุ้มล้อบางคนใน กันดีดข้างใน400 บาท ไหนมีอะไรอีก กาดกันท่อ ตัวนี้ได้มา 1,400
Hold up.
Swirl.